ปรบมือพร้อมกำลังใจมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
มาแล้วครับลูกสาวพ่อใหญ่โจมาแล้ว ตัวจริงเสียงจริงครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เสียงเสียงคนสิถือเลขเนี่ย ผู้ลังคนบริวารพาลังมาขอเลขกันมี่ ตั้งใจเอาดีๆนะอุ๋งอิ๋งอีหลาลูก
โอ้ยพ่อ
มือเศร้านี่โตได้เฝ้าบอกเพิ่น
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวที
อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใส
น้องทาแห้งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส ขอเสียงคนอีสานดังๆนะคะ
เสียงอีลายมือนี้เป็นวัดนะครับ เป็นจมูกนิดนึง ยาวขึ้นเก่าครับ แดนเซอร์กรี๊ดหน่อย
สะสมสายตาจะแขนขาลายหอดไปเห็นหน้าซอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะ ผู้เคยนั่งท่าแล้วคืนหันมาให้สิ่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนอรออายบ่เห็นประสาทจะเส้นใจเป็นที่วอนที่วอนหัวใจอ่อนพอนคือถึงตอนที่ผ่านไปลงสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาก่อนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้ แรงใจ มวนพี่น้องมอ
ม้วนแล้วม้วนแล้ว
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจนอกจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจนอกจนสั่นสายลมเวิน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 น้ำสมัยนั้นนานทันทีไอ้บ่สิ่งใจซองมาวาสนาโหน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีนะก็พอสำนีก็เลยลงมา แต่บ่เป็นหยังตาฐานะของเฮามันด้อยอายไปลอยลอยถึงทางไว้คอยหามอนบ่คือตัวละอาอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีออตอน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 นำเขา เยี่ยมเลยจ้า เศร้าลำคืนกว่าบ้านไปอยู่ที่ร้านทางตาอร่อยอยู่สู่แถวบ่เจอใจคือมันรอน้ำตาที่ถูกบ่ลำบ่แลบ่สู้บ่คนละ คอยอายุเพื่อนไว้ เปิดใจให้ นั่งลานั่งลาลืมอายนั่งลานั่งลาลืมอายก็มาหวังไล่เดินลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวเปรตสีสเกตบ้านน้องบ้านเมืองบ่ได้ลางแม่นหักใจอายเป็นพี่น้องกันสิทาแต่เป็นหมาน้องกันสิตนเสียงเป็นคนน้องบ่มีอายมาเด้อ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 บอกอายมาฟังน้องแม่บ่ดำอย่าตีดำกับนางเอกน้อยคนสวยก็ลอยไปหายไอ้คนของใจให้คืนคงให้คืนคง แสงตะเวนจ้าค่ะพบกันต่อในรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ผลงานเพลงนี้เพิ่นมาสมัครเอาพ่อโจอยู่หลังห้าง หยิบที่ผลงานเพลงนี้ครับ แสงตะเวนจ้า ผลงานเพลงนะครับสากลสารครับ
อาทิตย์ขึ้นบนไรในสยามวิวงามงามมือนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเอวาสาวผมเจียมมือนี้คนรักลา ยืนเครื่องฟ้าบนเบิดแหงลอยมีไหมจอยบ่สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไม่ว่าสิหาแถวภาคแค่สีบ่งมหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทา
แดนเซอร์กรี๊ด
เนื้อควายลาบ่ผิวถึงขาใจขึ้นทางเด่นเด่นเนื้อคนเอามันเจ้าอยู่ใจนั่นน้องไม่มีไม่ผู้แขนเปิ้นว่าแฟนบ้านกันลังลาคนมาไทย หาบางเถื่อมาโตนองหาแพงมา หน้าหมดแดงโบราณไม้มาแต้มหัวใจ มาไกล งามตา มีคนเดียวได้เมื่อนี้หักให้ถ่ายรูปก็เป็นท่า ใจบ้านแม่นคือสีแทบขาเห็นไหมมักนางไงนอใจชายหมดความหมายคือหอกคือแสงความหักออกแหงวันลาลอยทางใจ ภาพแค่สีสาพันปีบ่เลื่อนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปคนที่มองกันแล้วไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวอีกรอบ โลกหนาวตามหัวใจตุ่มโลกหนาวตามหัวใจตั้งรังความที่ถึงก็ถึงอายตัวอยู่ถึงผู้มันกว่าเจ้าเจ้าหน้าหัวตึงใส่กันคนกอดกันให้โลกไปดูเรื่องเกี่ยวผู้เจ้าปีมันจับจะได้ดำทั้งดำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเออ
จัดไปเมดเล่ยาวๆเลยครับ
ขอเสียงโตแม่ทางสารคามเลยค่ะ ขออนุญา พี่แอนอรดีด้วยนะจ๊ะ
เหยียบยึดไป
เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ
สวดสวดครับ
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ
แมน ผู้ใดเสียงดังให้ถือสามตัวเต็มเต็มมือเลยครับเนี่ย
อันพ่อ จังไหนเขาคือคุณคุณนาเถอะ
เออมีแต่พี่น้องเขาอะไรอยู่เนี่ย
อัน แม่แดนเซอร์วงหนึ่งบ่
เออ
วงหนึ่งขอเสียงดังๆเนี่ยแล้ว
กองเสีย ปกตินะครับทีมงานสาวนันแพ้เข้าสิบลินยุคกทมแต่ว่าฝนห้ามยังต่อเนื่องสองสถานที่ลงเวทีบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเลื่อนนะครับก็เลยอ่ะมูฟไปเลยสามงานสี่งานก็เลยมาพอกันที่ตรงนี้แต่ว่าออกร้องเพลงจากนี้แล้วนะครับช่วงเที่ยงเขาก็สิไปรายการทีวีต่อเดินทางไปเทียบต่อ
พอดีล่ะ ลาได้พากเสียงเนี่ยลุยมาแต่แต่ฤดูกาลบุญละเพราะได้พากเสียงอยู่ได้พอ
แม่นว่า ออกงานหมู่บ้านกระตากฝนยุโคราชเนาะอีหลานเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจอ้าวพวกยังไงครับเด็กแล้วครับเราก็จะมีศิลปินรับเชิญอีกคนที่จะมาร้องคู่กันกับผลงานเพลงนี้ครับเขาเป็นใครมาจากไหนครับรอชมได้เลย
เป็นผู้ใดมาจากขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ
แต่สื่อผู้บ่าวยังหลงอยู่ยุกิพะนะ ยูรีลูกยูรียูรี
พ่อ ว่าได้นัดกันน้ำเพลินอยู่
นึกว่ามันกลับแล้ว
อุ้ยบอกกันได้กลับครับผมถามมาจีบผู้สาวได้นี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย มึงคิดดีแล้วตีหามึงสิออกวันแพงมาเนี่ยฮะ
โอ้ย
อันกลับแล้วบ่พอสูแล้วนะพอบิ๊กเนี่ยนะ
กลับ กลับแล้วครับ
โอ้กลับแล้วสิ
แม่ครับ
เออเดี๋ยวจะเคลียร์กับพอบิ๊ก
ครับผม
น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับฝากไว้ด้วย
เอาเพิ่นซื้อยูรีบ่ค่ะ
ยูริยูริไม่ใช่ยูกิ
หนูก็ว่ายูกีผู้เดียว
อันนั้นยูกิให้ทองคำตัวนั้นนะ นะครับถือว่าเป็นพันธมิตรกันระหว่างสาวน้อยเพชรแพงกับโตเกียวมิวสิกนะครับน้องน่ารักมากติดตามตั้งแต่เพิ่นเด็ดกีตาร์โฟกซ่องผมตัวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นมาแรงนะครับอีกทั้งสองคนเลยฝากไว้ในใจเนาะขอบคุณน้องยูริครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปได้บ่ค่ะ
บวนซึน อีกจักรอบในโลกโดดๆในมาพ่อพี่น้องบ้านแพงเจอกันอีกครั้งปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำคณะสุดท้ายปิดฤดูกาลครับยี่สิบแปดมิถุนายนสาวน้อยเต็มวงพร้อมกับทีมงานโตเกียวมิวสิกและก็ศิลปินดารารับเชิญเพียบครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอาจวดต่อเลยครับ
แม่นเพลงเห็นหนูซ้อมบ่ คิดแต่ว่าคนนั้นมีใจเจ้าของ น้ำจอบน้ำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเอ ข้างเดียวขอบคุณค่ะ แค่เขายังว่าส่งสีตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันทั้งกันนาน เหมือนหัวใจ เป็นจังใดแล้วทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ร้องได้ ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิมือเอาใจไปหามึงเจ็บยังแค่ปลายแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวเขาจะของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณ เอฟ ซี ด้านหน้าเวที และก็สวัสดี เอฟ ซี ทางไลฟ์สดนำเด้อค่ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อค่ะเด้อ เป็นจังใดแล้วทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บยังกังขายแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นของแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บยังแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ พิเศษสาวโสดในรอบนี้นะคะเด้อ
ขอบคุณรางวัลเงินแสนนะครับจากไลฟ์สดช่องพ่อกันชัยนะครับขอบคุณกำลังใจลูกสาวเนาะ
เป็นแฟน แท้ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งด้วยนะจ๊ะ บอกกาคือตัวแต่ตัวเด็กน้อยอยู่ห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาวันนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแค่พอแต่เธอแต่ก็พอเอิญอาจจะเกินสองสามสี่ห้าการกลับทางน้องนี่นะที่เสียหายก็มีแต่เพิ่นมีแต่จะบอนจะบอนจะบอนทำคนเหลือเกินวันนี้มาเป็นแฟนวันนั้นสิเอิญแค่แค่ คน คุย ขอบคุณค่ะ สวยหรือสิสวยสวยละดังสวยหรือสิ่งคอยคอยเพื่อถึงแล้วเป็นแค่อะไรเรายังได้แต่ส่งไอเลิฟยูบ่มีใครอยู่แต่หัวมีเฮาเป็นภาษาบอกว่าไม่ต้องรับลาหูอยู่แล้วน้องทาไม่ลอยเยซูไปแต่ละน้องน้องจะเศร้าคำนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจไอไหลคักน้อง ไผคือนางเอกกันแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่หากทรงบ่คือแล้วก็กันแน่นอนเพื่อเหตุใจ กัน โซให้กันโซโซและนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บริยานเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันนั้นมันไกลสุดกูว่าไหลสู่บ่กันเองอยู่ละบ่สู่บ่เถิง น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องไอ้คือคนเดียวตั้งแต่หากันพ่อเขาบอกกันต่อถึงผู้ใดมาเกี่ยวโลกทั้งใบอายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบ่เป็น คิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างแค่บอกแค่บางน้องยังบ่แม่นน้องเป็นแฟนอายบ่แฟนแฟนน้องเป็นแฟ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 นน้องแฟนแฟนอายเอาเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมแต่อายที่ไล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 ่เอาไผต่อไผมาอยู่ ไงสเปคตำแหน่งนางเอกนางจอง ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมือให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับฝากไว้ในใจแฟนๆครับส่งความสุขกับการแสดงชุดต่อไปในรูปแบบของลำเพลินสาวน้อย